ครับอาคเนย์นะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจหลักของ ที ซี ซี นะครับ ที ซี ซี Group ประกอบด้วยอาคเนย์ประกันชีวิตนะครับอาคเนย์ประกันภัยอาคเนย์แคปิตอลไทยประกันภัย และบริษัทเอสโซฟินนะครับที่เป็นสายการเงินและการประกัน นอกจากนี้เรายังมีอีก สี่ กลุ่มธุรกิจหลักที่อยู่ในเครือ ที ซี ซี นะครับคือไทยเบฟนะครับ บี เจ ซี Asset World Corporation และ ที ซี ซี Asset อาคเนย์ให้การบริการแบบ Total Solution นะครับเราไม่ไม่ได้มีธุรกิจประกันภัยและประกันชีวิตอย่างเดียวนะครับ เรายังมีด้านการรถเช่าองค์กรนะครับ และก็สินเชื่อ รวมถึงรถมือสองคุณภาพดีนะครับที่อยู่ในเครือเราทั้งหมด ในธุรกิจประกันชีวิตของเราเนี่ยเรามี Product นะครับที่ครบวงจรนะครับ แล้วก็กรุ๊ปประกันกลุ่มสำหรับองค์กรนะครับทั้ง เอส เอ็ม อี และก็ธุรกิจขนาดใหญ่ ส่วนทางด้านประกันภัยเราก็มีธุรกิจครบวงจรเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งประกันภัยรถยนต์นะครับ ทั้งประเภท หนึ่ง สอง สาม พรบนะฮะประกันเดินทาง ประกันอุบัติเหตุ ประกันทรัพย์สินนะครับ ทั้งเป็น asset ขนาดใหญ่อย่างเช่น โรงแรม โรงงาน อุตสาหกรรมนะครับ หรือบ้านต่างๆนะครับ ในวันนี้นะครับอาคเนย์เนี่ยได้สร้าง Happiness by Design ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะสร้างให้ตัวเราเนี่ยเป็นมากกว่าการประกันนะครับ และเรามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในกลุ่มธุรกิจด้านประกันและการเงินนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการในทุกช่วงเวลาของลูกค้านะครับ ภายใต้ที่เราอยากจะสร้างความสุขที่ยั่งยืน โดยให้เป็นการออกแบบที่ให้เกิดขึ้นได้เป็นไปได้จริงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวคิดใหม่นะครับ ที่เราเนี่ยจะส่งเสริมและสนับสนุนให้ฝ่ายขายนะครับ ทีมขายของอาคเนย์เนี่ยสามารถที่จะสามารถออกแบบนะครับความสุขให้กับลูกค้านะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายนะครับ เพื่อให้เขาได้ enjoy นะครับมีความสุขกับการดำเนินชีวิตนะครับ และการลงทุนการประกันนะครับ ตรงนี้เรามี solution เข้าไปตอบโจทย์เขาทุกช่วงชีวิตตรงนี้ แล้วสิ่งสำคัญก็คือเราจะทำให้เกิด relationship นะครับความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับตัวแทนเรานะครับ แล้วก็ลูกค้าเพื่อที่จะทำให้เกิดการต่อยอดนะครับในการสร้างอาชีพ ในการสร้างธุรกิจนะครับ แล้วก็ในการดูแล risk management ในการบริหารความเสี่ยงนะครับในชีวิตของคน เพราะเรื่องประกันนะครับเป็นเรื่องสิ่งสำคัญในชีวิตของผู้คนนะครับ ตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ การวางแผนการประกันที่ดีนะครับ การวางแผนความเสี่ยงที่ดีเนี่ยจะทำให้ทุกช่วงชีวิตของสังคมไทยเนี่ยเกิดความมั่นคงและปลอดภัยนะครับ และสิ่งสำคัญคือเรามี Product นะครับและ Service ที่สามารถตอบโจทย์เขาได้ทุกช่วงชีวิตที่เหมาะสมนะครับทำให้เขาสามารถที่จะวางแผนได้ตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับจนถึงวัยเกษียณอายุ สิ่งสำคัญคืออะไรครับ สิ่งสำคัญคือนักออกแบบเหล่านี้เนี่ยเราจะเรียกว่า happiness designer happiness designer คือใครครับ happiness designer คือคนที่มีความรู้ความเข้าใจของสินค้าและบริการ และความต้องการของลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ เพราะเราเชื่อว่าลูกค้าแต่ละท่านมีโจทย์ มีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับ พอมีความต้องการไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยมันจะไม่มีสินค้าใดสินค้าหนึ่งที่เหมาะกับคนใดคนหนึ่งนะครับเหมือนกันทุกคน ฉะนั้น happiness designer ท่านนี้แหละจะเป็นผู้ที่จะออกแบบนะครับ solution นะครับที่เหมาะสมให้กับลูกค้า วันนี้เขายังไม่มีครอบครัว เขาเพิ่งเริ่มทำงาน เขาเพิ่งเริ่มทำกิจการ เขาควรเหมาะกับ Product อะไร Service อะไร วันนี้เขาเริ่ม planning จะแต่งงาน เขาเริ่มจะมีครอบครัว เริ่มมีลูก เขาต้องการสินค้าทางการเงินอะไรเข้าไปตอบโจทย์ หรือวันนี้เขาเริ่มจะสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ เขาเริ่มจะต้องมีการขอสินเชื่อธนาคาร ติดต่อกับคู่ค้าต่างๆ เขาจะต้องมีธุรกรรมทางการเงินมากมายเข้ามาเกี่ยวข้อง มีพนักงานจำนวนมาก สินค้าทางการเงินทาง product protection อะไรที่จะเข้ามาช่วยดูแลนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาคเนย์เนี่ยเราได้จำลองนะครับ case study ที่เราให้การบริการกับในเครือ ที ซี ซี มี ห้า กลุ่มธุรกิจใหญ่เนี่ยเข้ามาเป็นกรณีศึกษาย่อยเพื่อให้ทาง Happiness Designer ของเราเนี่ยได้สามารถที่จะทำความเข้าใจได้ว่าอนาคตธุรกิจที่จะเติบโตในในอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะมี Happiness Designer ในการเป็นคู่คิดกับคุณได้อย่างไรบ้างครับ โดยที่โครงสร้างนะครับฝ่ายขายเนี่ยเราก็จะมีเป็นทีมนะครับ ท่านสามารถที่จะมีทีมที่มีหัวหน้าทีม และมีลูกทีมเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับ ทางหัวหน้าทีมก็จะโฟกัสในด้านการบริหารงานนะครับ บริหารกิจกรรม ดูแลเป้าหมายให้ทีมงานนะครับ ส่วนทางด้านลูกทีมก็คือนักขายก็จะโฟกัสทางด้านการขาย การแนะนำสินค้า ความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ การเรียนรู้ Product ใหม่ๆนะครับ แล้วก็การทำประชาสัมพันธ์ออกไปว่าท่านมีความชำนาญในสินค้าและบริการอะไร เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นท่านในการนำเสนอสินค้าเหล่านั้นนะครับ จุดเด่นของอาคเนย์คือ การที่ร่วมงานกับอาคเนย์เพียงครั้งเดียวเนี่ยท่านสามารถทำธุรกรรมได้ สาม อย่างนะครับ อันที่ หนึ่ง ท่านสามารถทำธุรกิจประกันชีวิตได้นะครับ อันที่ สอง ท่านสามารถทำธุรกิจประกันภัยได้นะครับ และอันที่ สาม ท่านจะมีรถยูสคุณภาพดีมือสองนะครับไปแนะนำเครือข่ายลูกค้าของท่านได้นะครับ ตรงนี้เท่ากับว่าการติดต่อการทำงานกับอาคเนย์เนี่ยจะเรียบรวดเร็วและง่ายนะครับในการที่จะสร้างรายได้ให้กับท่าน ทั้งนี้นะครับเราก็ปรับตัวนะครับให้เข้าสู่ยุคใหม่นะครับ เราได้เตรียมแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับที่จะทำให้นักขายของเราเนี่ยสามารถเข้าสู่หน้าจอออนไลน์ทางเว็บไซต์นะครับ แล้วสามารถติดต่อกับบริษัทเราได้โดยผ่านหน้าจอเดียว เพื่อที่จะ หนึ่ง นะครับทำการขายนะครับสินค้าและบริการ สอง ดู Marketing Campaign นะครับใหม่ๆ ที่เราจะมีอัปเดตกันขึ้นตลอดเวลา สาม เราจะมีโปรแกรม e-recruit นะครับในการที่จะช่วยท่านในการ recruit คนใหม่ๆ เข้ามาร่วมทีมนะครับและเรามีโปรแกรม แอล เอ็ม เอส คือโปรแกรมนัดหมายออนไลน์นะครับโปรแกรมนี้มีข้อดีอย่างไรครับมีข้อดีคือในกรณีที่ลูกค้านะครับต้องการที่ปรึกษาทางการเงิน เรื่องใดเขาจะระบุมาในหัวข้อนะครับสมัครเข้ามาปุ๊บเราจะมีรายชื่อของที่ปรึกษาที่ชำนาญการเรื่องนั้นของเราเนี่ยให้กับลูกค้าของเราเพื่อที่จะทำการนัดหมายแล้วมาเจอกันนะครับแล้วได้ให้ได้การบริการได้อย่างดีเยี่ยมนะครับและสิ่งสำคัญก็คือเราจะมีระบบ e-skill นะครับ up skill และ re-skill ตรงนี้เนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับที่เรามองเห็นว่านักขายยุคใหม่เนี่ยจำเป็นต้องมีทักษะใหม่ๆนะครับที่จะให้เข้ากับยุคสมัยดิจิทัลที่เราจะต้องทำงานผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ผ่านเครื่องมือออนไลน์ผ่าน mobile application นะครับเพื่อที่จะทำให้นักขายของเราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำและถูกต้องและก็เรียบทันสมัยครับ จุดแตกต่างของอาคเนย์นะครับ อาคเนย์เนี่ยเรามีสามธุรกิจอยู่ในแบรนด์เดียวกันนะครับฉะนั้นนักธุรกิจอาคเนย์ที่มาร่วมทำธุรกิจกับอาคเนย์เนี่ยจะสามารถให้การบริการได้ถึงสามสิ่งพร้อมๆกันอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างนะครับทำให้ท่านเนี่ย สามารถนำเสนอสินค้าแบบ Total Financial Solution ให้กับลูกค้าซึ่งณวันนี้ลูกค้าเนี่ยอยากจะได้ที่ปรึกษานะครับที่สามารถให้คำแนะนำพร้อมสินค้าและบริการที่เหมาะสมกับเขาจบในทีเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยคือเราถือว่าเป็นจุดเด่นและจุดแตกต่างที่อาคเนย์เนี่ยมอบให้กับท่านนะครับและเรายังมี call center ที่เป็นเบอร์เบอร์เดียวให้การดูแลถึงสามเรื่องนะครับเมื่อเวลาลูกค้าต้องการการบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันชีวิตเรื่องประกันภัยหรือเรื่องรถมือสองเนี่ยติดต่อมาที่ call center หนึ่งเจ็ดสองหก เขาจะช่วยประสานการบริการให้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริการที่จะทำให้เกิดความง่ายและสะดวกให้กับทั้งผู้ขายและกับทั้งลูกค้านะครับสำหรับนักขายของอาคเนย์นะครับเราจะมีแพลตฟอร์มนะครับชื่อ อาคเนย์ Station นะครับ เป็นที่รวมของ service ทั้งหมดนะครับที่นักขายเราจะต้องใช้มีอะไรบ้างครับส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วน front นะครับในการขายงานของการประกันชีวิตการประกันภัยการดูแคตตาล็อกรถมือสองนะครับส่วนที่สองจะเป็นงาน service นะครับเป็นเรื่อง Marketing Campaign ใหม่ๆนะครับที่เราจะมีอัปเดตตลอดเวลา Product ใหม่ๆที่เราออกมาตลอดเวลานะครับและอันที่สามคือตัว วิดีโอคอลนะครับซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มที่ตอนนี้ทุกท่านเนี่ยน่าจะคุ้นเคยนะครับในการคุยกับเพื่อนในการประชุมในการในการคุยกับลูกค้านะครับเราก็จะมีแพลตฟอร์มตรงนี้และสุดท้ายคือ Academy ครับ Academy นะวันนี้เนี่ยเราก็ปรับตัวจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์ครับเราดึงเอาหลักสูตรที่เมื่อก่อนเราจะต้องมาที่ห้องประชุมสัมมนาณวันนี้เราดึงหลักสูตรเหล่านี้เนี่ยขึ้นมาให้ท่านเรียนบนชั้นออนไลน์ได้เลยนะครับเรามีอยู่สองเรื่องคือ e-learning นะครับซึ่งจะเป็น Basic Skill สำหรับนักขายเรื่องทั้ง Product สินค้าของประกันทั้งหมดนะครับวิธีการขายนะครับการสอบใบอนุญาตนะครับการต่อใบอนุญาตนะฮะแล้วก็ การโค้ชทีมงาน ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพของนักขายของเรา และส่วนที่สามนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานขยายนะครับ โอกาสของธุรกิจเนี่ยไม่ใช่การการขายเท่านั้นนะครับ คือการขยายเครือข่ายนะครับผู้ขายเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีโปรแกรมนะครับชื่อ e-recruit นะครับ e-recruit เนี่ยจะช่วยอะไร จะช่วยให้ท่านสามารถเก็บ leads ผู้ที่ท่านสนใจนะครับ หรือเวลาท่านไปทำ content marketing ออนไลน์นะครับ แล้วมีคนสนใจในคอนเทนต์ที่ท่านสนใจเนี่ยสมัครเข้ามาอยากจะมาร่วมงานกับในทีมท่าน เรามีโปรแกรมตัวนี้ที่จะจัดเข้ามาเพื่อที่จะตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการที่จะ plug in กับทาง อาคเนย์นะครับ และอันที่ สอง เราจะมีระบบ แอล เอ็ม เอส คือระบบ Lead Management ระบบนี้เนี่ยดีมากนะครับ เป็นระบบที่จะช่วยทำให้ลูกค้าเจอกับผู้ขายนะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อลูกค้าณวันนี้เขาอยากจะซื้อสินค้าและบริการอะไรก็ตามในโลกออนไลน์เขาจะ search ใน Google นะครับ ระบบนี้จะทำให้ท่านเนี่ยมีรายชื่ออยู่ในโลกออนไลน์นะครับ เปรียบเสมือนเป็นที่ปรึกษา ท่านที่มีความชำนาญด้านประกันชีวิต เราจะมี recommend ได้ว่าท่านชำนาญเรื่องไหน เรื่องประกันสุขภาพ เรื่องประกันกลุ่ม เรื่องประกันสวัสดิการพนักงานนะครับ หรือถ้าท่านชำนาญเรื่องประกันภัย ประกันรถยนต์ ประกันโรงงานนะครับ หรือประกันขนส่งนะครับ ท่านจะมีโปรไฟล์นี้อยู่ในโลกออนไลน์ ภายใต้แบรนด์ของอาคเนย์ซึ่งตรงนี้เองจะทำให้เนี่ยท่านเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถืออยู่ในโลกออนไลน์ และก็สามารถทำการนัดหมายผ่านระบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยทางอาคเนย์เองจะเป็นผู้ตรวจสอบ tracking ว่า หนึ่ง advisor ของเรานะครับ ติดต่อของท่านติดต่อท่านได้เรียบร้อยหรือยังทำการปิดการขายได้เรียบร้อยไหม หรือท่านต้องการความต้องการใด ๆ เพิ่มเติมเราสามารถที่จะจัดสรร advisor ท่านอื่น ๆ เข้าไปดูแลท่านได้นะครับ และอันที่สามนะครับจะเป็นระบบ S plus S plus เนี่ยเป็น privilege พิเศษนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่อาคเนย์สร้างขึ้นมา เพื่อที่จะให้คะแนนสะสมนะครับกับลูกค้านะครับที่ซื้อสินค้าและบริการของอาคเนย์ก็จะมี point เพื่อไปลดแลกแถมนะครับบริการต่างๆ มากมายเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์อยู่ในนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายคือ s o f i n ครับ s o f i n เนี่ยคือเป็นบริษัท tech ของในเครือที่เราจะมีแอปพลิเคชันใหม่ๆ เพื่อมาตอบโจทย์รองรับการขายในไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ให้กับพวกท่านทุกๆท่านครับ ครับ จากผลกระทบนะครับจากโควิดนะครับอาคเนย์ก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สร้าง business model ใหม่นะครับเพื่อที่จะให้รองรับการขยายตัวทางธุรกิจนะครับให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์แบบใหม่ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับณวันนี้เราก็ได้ทราบกันดีว่า มีหลายอาชีพเนี่ยได้ต้องหยุดลงนะครับงานหลาย ๆ อย่างเนี่ยได้หายไปนะครับแล้วก็หลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยก็ได้ปิดตัวลง เราก็เลยมองเห็นว่า อนาคตเนี่ยอาชีพสำคัญนะครับในการที่จะ อาชีพใหม่ๆนะครับที่จะทำให้ คนเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อได้นะครับ สิ่งสำคัญคืออะไรครับ คนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำงานใกล้บ้านมากขึ้นนะครับทำงานใกล้ครอบครัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ใช้เครือข่ายนะครับออนไลน์ที่ตัวเองมีจากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะใช้แชร์เฉพาะไลฟ์สไตล์ส่วนตัว แต่ต่อไปเนี่ยจะต้องเปลี่ยน Facebook ส่วนตัวเนี่ยกลายมาเป็นเพจในการทำธุรกิจเพื่อที่หารายได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีหลายท่านที่ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตรงนี้นั่นเองเนี่ยอาคเนย์ก็เห็นว่าจุดที่เติมเต็มนะครับในโลกออนไลน์นะครับ คือออฟไลน์นะครับเราเลยทำโมเดล โอ ทู โอ นะครับ Online to Offline นะครับเมื่อท่านมีลูกค้าในโลกออนไลน์นะครับจะทำอย่างไรให้เขามีได้รับประสบการณ์จริงๆ ได้เห็นพื้นที่จริงๆ ได้สัมผัสตัวตนของท่านจริงๆ ได้เจอท่านจริงๆ ในโลกออฟไลน์ เราถึงได้สร้าง พี ที ที Station ขึ้นมาที่เป็น Share Working Space นะครับที่เราเรียกว่า Arkane Station Arkane Station ตรงนี้ดีอย่างไรครับ Arkane Station ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ออฟไลน์นะครับที่จะทำให้ท่านเชื่อมต่อกับทั้งลูกค้านะครับและทั้งทีมงานนะครับฝ่ายขายของท่านเนี่ยตรงนี้ concept design คืออะไรครับ concept design คือเราจะเป็น cashless and paperless นะครับตรงนี้เนี่ยผู้ที่จะเข้ามาทำงานกับเราเนี่ยจะทำงานผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของ Arkane ครับโดยไม่ต้องมีกระดาษนะครับแล้วก็การธุรกรรมทางการเงินเนี่ยจะเป็นการ payment ทางออนไลน์ทั้งหมดนะครับตรงนี้แล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราจะดีไซน์ไม่ใช่ออฟฟิศแต่เป็นพื้นที่ทำงานร่วมกันนะครับเป็น flexible นะครับเป็นพื้นที่ยืดหยุ่นที่ฝ่ายขายของเรานะครับสามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้ตลอดเวลานะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ยืดหยุ่นที่จะทำให้ท่านสามารถที่จะใช้เวลาไม่ต้องถูกติดกรอบอยู่ในการเวลา แปดโมงเช้า ห้าโมงเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเพราะเนื่องจาก พี ที ที Station เนี่ยเปิดตลอดเวลา ฉะนั้นตัว working space ตรงนี้เราสามารถที่จะมีความยืดหยุ่นรองรับไลฟ์สไตล์ของผู้คนนะครับได้ตลอดเวลานะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ใหม่นะครับและที่ สาม คือเราจะมีระบบออนไลน์แพลตฟอร์มนะครับที่เราเรียกว่า Arkane Station Platform ในการ Service นะครับท่านเพียงยกโน้ตบุ๊กมา หนึ่ง ตัวหรือ iPad มา หนึ่ง ตัว ท่านสามารถทำงานได้เลยนะครับที่นี่ หรือท่านสามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่ใช้ working space ในการทำ group meeting เล็กๆนะครับหรือจะทำคอนเทนต์ออนไลน์ที่นี่ก็ได้นะครับหรือท่านจะใช้สำหรับนัดลูกค้านะครับที่ต้องการเข้ามาปรึกษาท่านใน Share Working Space ที่นี่ได้นะครับ Share Working Space ที่นี่เนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่สำหรับดูแลในการขายอย่างเดียว แต่จะเป็นพื้นที่สร้างสรรค์เพิ่มเติมความรู้นะครับในอนาคต เราจะมีจอนะครับ แอล ซี ดี และเราจะมีแพลตฟอร์ม e-learning ที่ท่านจะสามารถที่จะจัดกลุ่มเล็กเข้ามาเรียนนะครับคลาสออนไลน์แบบไลฟ์นะครับร่วมกับโค้ชของเราก็ได้ หรือ partner ของเราก็ได้สามารถที่จะใช้สถานที่ตรงนี้เนี่ยในการนัดหมายนะครับมาพบเจอกันได้ที่นี่นะครับมาเรียนรู้พร้อมกันมาแชร์ประสบการณ์แบบสดๆร่วมกันได้เลยนะครับตรงนี้นี่คือสิ่งพิเศษนะครับที่อาคเนย์เนี่ยได้เตรียมไว้ให้กับนักขายยุคใหม่นะครับนักธุรกิจยุคใหม่ที่เห็นโอกาสนะครับในการขยายตลาดนะครับมีเครือข่ายทางธุรกิจนะครับมีศักยภาพในชุมชนนะครับและมีความต้องการที่อยากจะทำงานใกล้ชิดชุมชนนะครับทางด้านการวางแผนทางการเงินนะครับและประกัน ในการสร้าง business model ใหม่นะครับในการให้การบริการทางด้านการเงินนะครับและการประกัน โดยโมเดลนี้นะครับจะเป็นความร่วมมือกันระหว่างอาคเนย์กลุ่มธุรกิจประกันและการเงิน ทั้งประกันชีวิตประกันภัยอาคเนย์แคปิตอลและบริษัทรสดีเด็ดนะครับร่วมกับ พี ที ที โอ อาร์ นะครับหรือปตทน้ำมันและการค้าปลีก ในสถานีน้ำมันบริการน้ำมันทั่วประเทศนะครับ เราจะสร้าง Share Working Space ร่วมกันสำหรับรองรับให้กับนักขายอาคเนย์นะครับที่มีศักยภาพในการขยายธุรกิจนะครับมีเครือข่ายทางธุรกิจนะครับและมีใบอนุญาตกับอาคเนย์ท่านจะสามารถนำสินค้าและบริการทั้งหมดของอาคเนย์เข้าไปสู่ชุมชนของท่านได้ร่วมกับทาง พี ที ที นะครับโดยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ใหม่ครับเราเรียกว่า Share Working Space นะครับเป็นพื้นที่ใหม่ในการทำงานให้กับฝ่ายขายของเรานะครับเป็นที่พบปะให้กับลูกค้าของเรานะครับตรงนี้เนี่ย เป้าหมายที่เรามองร่วมกันคือเราอยากจะสร้าง Community นะครับอาคเนย์จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์และพัฒนานะครับชุมชนนะครับทั่วประเทศไทยร่วมกับ พี ที ที โอ อาร์ ในการให้ความรู้นะครับทางด้านสินค้าและบริการทางด้านการเงินนะครับและสำคัญคือสร้างอาชีพครับอาชีพที่จะทำให้พี่น้องคนไทยทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะทำงานใกล้บ้านได้นะครับเพราะ พี ที ที Station มีอยู่ทุกอำเภอในประเทศไทยนะครับตรงนี้เป็นโอกาสใหม่ที่อาคเนย์เปิดหน้าต่างร่วมกับทาง พี ที ที โอ อาร์ ที่จะทำให้นักขายนะครับได้เข้ามาร่วมนะครับร่วมงานกับเราและทำงานใกล้บ้าน ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาที่เมืองหลวงอย่างเดียวหรือที่หัวเมืองใหญ่ ถ้าท่านเห็นโอกาสนะครับว่าท่านมีศักยภาพนะครับและมีกลุ่มฐานลูกค้าและมีเครือข่าย สามารถเข้ามาร่วมกับเราตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าจะเป็น new normal ใหม่ในการทำธุรกิจนะครับการเงินนะครับ โดยที่เป็นการ rethinking ด้าน finance นะครับเพื่อทำให้เกิดการประหยัดนะครับและการลงทุนวิถีชีวิตด้านแบบใหม่ๆนะครับมองหา ทางด้านประกันสุขภาพและการออมระยะสั้นนะครับในการวางเงินฉุกเฉินเนี่ยเราจะมี Product สิ่งเหล่านี้เนี่ยให้การบริการในสถานีน้ำมันนะครับหรือจะเป็นทางด้านการดูแลสุขภาพนะครับ Health Check Up นะครับการดูแลสุขภาพแบบ wellness นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีเป็นโปรแกรมในการฝึกอบรมในการแชร์กันในการเข้ามาเรียนรู้นะครับในการดูแลสุขภาพยังไงให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อันที่ สาม คือเราจะเป็น happy to the new rich new rich นะครับ new rich คืออะไรคือเราเน้นความสุขมากกว่าความรวยนะครับเราเน้นท่านให้เวลามากกับในครอบครัวทำงาน balance กับการทำงานนะครับแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่รักนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นโมเดลใหม่จริงๆนะครับที่จะทำให้การทำงานของท่านเนี่ยหนึ่งทำงานได้กับใกล้กับครอบครัว สอง ได้ใกล้กับชุมชน สาม ได้มีการนำเสนอสินค้าและบริการทางการเงินครบวงจรได้ในที่เดียว สี่ มีความสะดวกสบายครับเพราะว่าการนัดปะพบปะพบเจอเนี่ยพบกันได้ใน พี ที ที Station นะครับและอันที่ ห้า คือเราเน้นคือการทำงานที่อยู่ที่บ้าน เราสามารถทำ meeting กันที่บ้าน meeting กับลูกค้าขายงานประกันผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์กับลูกค้าที่บ้านได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้ได้ เรามีระบบดิจิทัล Face to Face รองรับเรียบร้อยนะครับ เพื่อเชื่อมโยงระหว่างนักขายกับลูกค้าได้กันเรียบร้อยนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ ตรงนี้เองเนี่ยอาคเนย์มองว่า future is now นะครับในโอกาสนี้นะครับ นี้อนาคต เร่งความเร็วมาถึงได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอาคเนย์ก็ปรับตัวองค์กรของเรานะครับ ปรับ service ของเราปรับ Product ของเราเนี่ยให้เข้ามาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบใหม่ของท่านให้มากขึ้นนะครับ และสิ่งสำคัญคืออาคเนย์อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการเกื้อกูลสังคมนะครับในการสร้างอาชีพ ในการวางรากฐานทางด้านการเงินและการประกันให้กับชุมชนในกับท้องถิ่นนะครับ เพื่อที่จะทำให้สังคมไทยเนี่ยมั่นคงและแข็งแรงต่อไปครับ